ค่ะคุณแม่ให้นมลูกอยู่และคุณแม่เป็นประจำเดือนครั้งแรกนมแม่ลดน้อยลงหดลงนะคะ แบบนี้นมแม่จะหมดจากเต้าแล้วใช่ไหมคะคุณแม่คะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้สวัสดีค่ะแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ คุณแม่ที่ให้นมลูกช่วงที่คุณแม่เป็นประจำเดือน ซึ่งโดยทั่วไปค่ะ เราก็จะเป็นประจำเดือนนะคะบางคนก็2วันบางคนก็5วัน7วันแต่ไม่เกิน9วันนะคะช่วงที่คุณแม่เป็นประจำเดือนคุณแม่อาจจะเจอว่าปริมาณน้ำนมในเต้าลดน้อยลงเจอได้เป็นเรื่องปกติเพราะช่วงที่คุณแม่เป็นประจำเดือนฮอร์โมนเพศมันจะกดฮอร์โมนนมแม่ไว้ ก็เลยเป็นผลกระทบตามมาคือปริมาณน้ำนมในเต้าลดน้อยลงได้ แต่คุณแม่ไม่ต้องกังวล ช่วงที่คุณแม่เป็นประจำเดือนคุณแม่ยังคงเอาน้ำนมออกจากเต้าเหมือนเดิมให้ลูกดูเหมือนเดิมปั๊มนมเหมือนเดิมนะคะ คงรอบในการเอาน้ำนมออกไว้เหมือนเดิม พอประจำเดือนรอบนั้นนะคะมันหมดไปนะคะเนาะปริมาณน้ำนมของคุณแม่ก็จะกลับมาเท่าเดิม แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณแม่ค่ะ เป็นประจำเดือนและนมแม่ก็ลดแล้วนะคะ แล้วคุณแม่ก็ยิ่งแบบมาวิตกกังวลว่านมจะต้องหมดไปแล้วจริงๆแล้วคุณแม่ก็คือไม่ได้หมั่นระบายเอาน้ำนมออกจากเต้า ก็มีโอกาสแนวโน้มที่หลังจากที่ประจำเดือนรอบน้ำมันหายไปแล้วค่ะ นมแม่ของคุณแม่ก็อาจจะลดหดไปได้นะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรใด ๆ ขึ้นพยายามนะคะ เอาน้ำนมออกจากเต้าให้ลูกดูดเหมือนเดิมหรือว่าปั๊มนมเหมือนเดิมเพื่อคงรักษารอบในการระบายน้ำนมไว้ ปริมาณน้ำนมในเต้าของคุณแม่ก็จะกลับมาดังเดิมหลังจากเมนรอบนั้นหมดค่ะ